สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกันคะคุณแม่
ใหม่อัดใหม่ไปไหนไม่
<laughs> คือเรากำลังจะไปที่อื่นนะคะ แต่ว่าเราจะผ่านบ้านอะไรนะคะคุณแม่
บ้านอุจจาระ
บ้านอุจจาระ
ที่กำลังเป็นข่าวโด่งดัง
ที่กำลังเป็นข่าวโด่งดังนะคะพอดีอยู่ในซอยบ้านเราพอดีเลยนะคะ คนเต็มเลยค่ะ มีเทศกิจมาเต็มเลย ไม่รู้เหมือนกันว่าเขามาทำอะไร มีไทยมุงเต็มไปหมดเลยค่ะ
เขาเอาถุงอุจจาระออกไปแล้ว
เอาเหรอ
แล้ววันนี้เขาก็จะมาตัดต้นไม้
เพราะว่ามันไป
ซึ่งบ้านเขาอะปล่อยให้มัน เลื้อรังเลื้อยเลื้อยไปบ้านอื่นหมดรกไปหมด
อ๋อ
ก็ดีนะภูมิทัศน์มันจะได้ดีขึ้น
ทั้งต้นไม้ทั้งอุจจาระเลยใช่ไหมคะคุณแม่ และอุจจาระนี่มันคืออุจจาระอะไรคะคุณแม่
ของสุนัขค่ะ
อ๋อ แบบนี้นี่เองค่ะ นี่เองค่ะ โอ้โห ต้นไม้ ใหญ่มากคุณแม่ สูงมากด้วย โอ้ my god แต่เราไปทำธุระของเราต่อดีกว่า สงสารบ้านนี้จังเลยอ่ะ ขายของด้วยมีคนกล้ามาซื้อไหมเนี่ย
เขาก็ลำบากใจเหมือนกัน
เนาะ นี่ เจ้าหน้าที่เทศกิจนะคะ มาอำนวยความสะดวกค่ะ ณ ที่นี่นะคะ หมู่บ้านพงเพชรวิลล่า